ไปมะนาว ไอ้อ้วน ไปกลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ น้องที่สำลักอาหารน่ะนะคะ กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วมาอยู่บ้านแล้ว แล้วแม่เกียงก็เลยต้องเอาน้องไว้ก่อน เพราะว่า หมอบอกว่าปอดน้องยังไม่ดีนะคะ กลัวว่าน้องไปอยู่ที่คอกวัวกลัวปอดจะชื้นอีกว่างั้น ก็เลยต้องเอาน้องมาไว้ที่นี่ก่อน อยู่กับแม่ไปก่อนนะ นะ ไปลงเร็วนั่นที่ห้องอยู่ตรงนี้ นี่ห้องไว้ให้เขาอยู่นะคะ ห้องรับรอง <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องแมว ให้เขาอยู่ตรงนี้ ห้องรับรองน้องหมา ให้เขาป่วยหายดีก่อนนะคะ เขาป่วยหายดีก่อนให้ปอดเขา ดีก่อน นะลูกเนาะ เออถ้าวันนั้นช่วยชีวิตไม่ทันหนูก็แย่เลยนะลูกนะ ดีช่วยชีวิตไว้ทันนะลูกนะปั๊มหัวใจเขาก็ฟื้นคืนมานะคะ ก็ไปหาหมอทัน ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้ว ไปลูกไป